ใช่ไหมพี่เข็มหนูก็เลยไม่ยังรู้อะไรนะทำงานแล้วก็สระว่ายน้ำนั่นแหละ
ไม่เห็นหรอกไอ้นั่นน่ะไม่ได้ถ่ายเอาไม่ได้ถ่ายเอา เฝ้าเลยเนาะมึงเนาะรวบรัดตัดตอนเนาะ อันนี้ไก่ดำ สวัสดีจ้ามาพบมาพอกับแม่เอ็มม่าอีกแล้วเด้อมาเบิงมีอย่างมาอวด หนึ่งสอง สาม สี่แล้วเมื่อวานนี่ต้มไปแล้วสองตัวสองตัวน้อยๆเมื่อวานเนี่ย เอ่อมีคนเอาไก่มาให้ได้จากไก่บ้านกับไก่พันตัวหนึ่งบ่น่ะนะ สิเฮ็ดลาบไก่น้องสาวปูเพิ่นนั่นไปเอาโพดโพดหมายถึงว่าจดหมายพวกเอกสารพวกอย่างพูนทางผลอยู่ติดถนนกองใส่จดหมายนั่นแหละเพิ่นเอามาให้ อืมเก้าสิบสองแล้วเด้พี่น้องยังแข็งแรงอยู่เก้าสิบสองแล้วแต่ว่าโดนยึดใบขับขี่แล้วเด้อเขาบ่ให้ขับแล้วเพราะสายตาแล้วบ่ดีแล้ว นี่ต้มกินกับน้ำกุ้งไก่ไก่ดำสองตัวแต่เมื่อคืนเนี่ย ไก่ดำสองตัวบ่ใหญ่อันนี้ ไก่น้อยเนื้อพอดีแซ่บๆอันนี้เหลือสี่ตัวที่แม่อาม่าจะลาบนั่นแหละเนี่ย กำลังอันหั่น หั่นหนังมันหั่นหนังมันเสียน เอาไว้ด้วนหน่อยนึงแล้วก็สิลาบในแล่เนื้อมันแล่เนื้อแล้วก็สิมาหั่นที่หลัง จะมาเห็ดลาบลาบแล้วก็จะแบ่งหมูใส่ถุงใส่ถุงแบ่ง จะลวนไก่ลวนลวนไก่ให้มันสุกน้อยหนึ่ง สุกแล้ว ใส่หนังไก่เครื่องในไก่ที่เขาลวนเขาหั่นไว้นั่นแหละ นี่ใส่เครื่องอัน สมุนไพรเด้อ ที่แม่เอม่าคั่วนะคั่วแล้วก็ตำ ลาบไก่เสร็จแล้วสิไปให้หมู ให้หมู สี่แล้วก็ห้ากับอันนี้สี่ห้าถุง ก็ต้มไก่เสร็จแล้ว ต้มไก่กับต้มแล้วแล้วก็สิใส่ถุงคือกัน เพราะว่าไก่มันหลายตัวเนาะกินผู้เดียวบ่เบิดดอก สิพาไปเบิงคุณสาตัดฟืนเด้อพี่น้องแต่ว่าให้เบิงดอกไม้ซะก่อน ดอกไม้นี่เป็นสัญญาณของนาใบไม้ผลิด้วยจ้า เอ่อมันซื้ออย่างน้อแม่มากกับเขากลุ่มอัน คนเฮ็ดเกี่ยวกับสวนอยู่นอร์เวย์จำบ่ได้แม่ฮก อันนี้คือการเนี่ยขั้นอัน ต้นอันดอกแออหย่างวุ้นสตินครอกกาอหย่างประมาณนี้ล่ะ แต่ก่อนจำได้อยู่ได้พี่น้อง เดี๋ยวซื้อมันแปลกๆก็เลยจำมาเขาได้อันเนี้ยขั้นดอกไม้อันนี้ขึ้นมานี่ก็แปลว่าถึงหน้าใบไม้ผลิมาทายอันบ้านน้องสาวครูเด้ออันนี้นะ เนี่ยอยู่ใกล้ๆบ้านแม่เอ็มม่านะ สีมาอัน พาฟื้นให้เบิงเด้อพี่น้อง นะใส่อัน เครื่องจากอันรถแทรกเตอร์สิพาให้เบิง อันนี้ของปีนี้ได้จ้ะใส่บ่ทันได้ได้เพราะว่าไม้มันยังเปียกอยู่ใช้ยังไม่ได้รอให้มันแห้งก่อนปีหน้าก็ใส่ได้แล้ว ส่วนอันนี้ของปีที่แล้ว เนี่ย ของปีสองสามปีที่แล้วอันนี้ของปีกายนี่เห็นบอกปีกายก็ใส่ได้เลยเด้แม่มากกำลังใส่ตรงนี้เลยเนี่ยกองเนี่ยเนี่ย ประมาณนี้ใกล้สิเบิดเลยได้ฟืนก็ได้ใส่ประหยัดเพราะว่าฟืนที่นอร์เวย์แพงมาก เอ็นหินเอ็นหิน นะ
Tusen dollar.
นะ อืม ถุงอะไรป้าป้า
Nei, det er ikke noe.
อ่า นี่แหละเสร็จแล้วก็เอาไป อันเลี้ยงเลี้ยงในกล่องนั่นแหละจ้ะ เนาะ ชีวิตของคนตัดฟืนที่นอร์เวย์ <laughs> อ่าเราไปเลี้ยงทางในล่ะ อันกองนี้กับกองที่เมื่อกี้ที่วางลงน่ะของปีนี้เด้อใส่บ่ทันได้ได้รอให้มันแห้งก่อน Det väntar ett år eller vi kan boka nästa år eller pappa den du kör det nu.
Jeg kan eh, bruke neste år.
อ่า อืม ตัดฟืนอันอยู่ประเทศนอร์เวย์กะใส่เครื่องตัดกับประมาณนี้แหละจ้ะแต่ว่าอ่าแล้วแต่ได้จ้ะมันก็มีหลายแบบบางคนก็จะมีอีแบบแบบตั้งเครื่องน้อยๆอีกแบบนึงบ่ต้องใส่บ่ต้องพ่วงกับรถแทรกเตอร์นะก็คือมีหลายแบบแม่ยามามีเรื่องขำๆมาว่าวันฟังเด้อตอนมาเที่ยวกับผู้บ่าวก็เรียกเรียกว่าผู้บ่าวซะเนาะเพราะว่าตอนนั้นยังเป็นแฟนกันอยู่ <laughs> สามเดือนนั่นนั่นเพิ่นก็พายางไปเลาะไปลังใดลังใดก็เห็นฟืนอยู่ข้างบ้านเขาเจ้าบางคนก็เอาไว้หน้าบ้านเนาะป้าดพวกฝรั่งนี่เขาเจ้าแข็งแรงขนาดเนาะว่าซั่นพาฟืนไว้ได้เป็นกองเป็นกองว่าซั่นแข็งแรงแข็งแรงไทยฝรั่งนี่มันกินขนมปังบ่คือแข็งแรงแถวซั่นเพราะว่าอย่างแม่เอมานึกว่ามันเอาขวานพาคือจังเฮาเบิ่งในหนังเนาะหนังแล้วกันแบบบ้านเฮาก็เอาขวานพาพามุ้งเขาเจ้ากำกำลังพละกำลังหลายเนาะบัดนี้ได้ย้ายมาอยู่กับผัวได้บัดนี้พี่น้องเรียกผัวได้บัดนี้บ่แม่นแฟนเด้เออ จังไม่เห็นแล้วพาก็เลยมาพานะเพิ่นโอ้ยเขาเจ้าใส่เครื่องนี่เนาะพานั่นทีแรกนึกว่ามันเขาเจ้าแข็งแรงแฮงแหม <laughs> ใส่ขวานพาแล้วบ่แม่นตอนแม่มาใหม่ๆเอ็มมากับแม่เอ็มมากับพาซอยเพิ่นเรื่อยเด้เพราะตอนนั้นบ่ได้เฮ็ดงานเนาะกำลังแบบว่าเรียนหนังสือเรียนภาษานอร์ดอยู่สิแม่คือเรียนมื้อใดเรียนเฮาก็ไปเรียนมื้อใดบ่ได้เรียนก็มาเฮ็ดซอยเพิ่นมาพาฟืนพาหยังซอยเพิ่นก็ม่วนอยู่ได้พี่น้องถามว่าอันตรายบ่เครื่องพาฟืนก็อันตรายอยู่เด้เพราะว่าเวลามัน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 ดันเข้าไปมันเฮาต้องเอามือออกแล้วเรือแบบเอ่อเสื้อผ้าเฮาแขนเสื้อเฮาอาจจะติดกับตรงนั้นดึงออกมาซ่าสิก็อันตรายเฮ็ดให้มันตัดมือตัดแขนได้พี่น้องก็คือเวลาเฮาเฮ็ดก็บ่ให้ลูกให้หลานมาใกล้นั่นแหละจ้ะก็อันตรายอยู่อืมแต่ว่าการระวังนั่นล่ะก็ม่วนดีอยู่เวลาเฮ็ดอันพานี่ก็พ่นแม่เอ็มม่ามากไปว่ามันดังกวากนะแม่พี่น้องเวลาพามันเด็กก็ดังกวากออกมันเป็นม่วนๆเนาะ <laughs> นี่ล่ะไอ้ไส้ฟืนนั่นของแม่เอ็มม่านั่นก็ไส้เพื่อบางทีถ้าเปิดแอร์อุ่นเนาะพี่น้องแอร์อุ่นเนี่ยก็คือคันถ้าเปิดเร่งความสูงยี่สิบห้ายี่สิบหกให้มันอุ่นมันบ่ยี่สิบห้าหกองศามันก็เปลืองไฟเขาก็ต้องลดลงมาเลขยี่สิบยี่สิบเอ็ดแล้วเขาก็มาก่อไฟนี่เพิ่มเพิ่มในบ้านเขาได้เด้มันก็เฮ็ดให้อุ่นเพิ่มมันบ่เขาบ่ต้องเร่งแอร์อุ่นขึ้นมันก็จะช่วยให้ประหยัดเงินเห็นไหมพี่น้องเออก็ซอยอันใดซอยผัวได้ก็ซอยเนาะอันใดซอยบ่ได้แล้วก็จังว่ากัน <laughs> นั่นล่ะอันเดี๋ยวนี้คือการเดี๋ยวนี้หน้าอันหน้าหน้าสปริงภาษาอังกฤษหน้าหน้า vår เนาะภาษานอร์เวย์ป้าป้า på engelsk da vår det er spring อะไร
Ja, springer.
เออสปริง อ่าตอนนี้แม่มาก็ยังใส่เลขยี่สิบเอ็ดอยู่เด้อันหมายถึงว่าแอร์อุ่นอยู่ในบ้านนั่นแหละพี่น้องกะกะกะก่อไฟในแต่ว่ามือนี่บ่ได้ก่อได้เพราะว่ามันแดดมื้อวานนี่ก็บ่ได้ก่อมันแดดนั่นล่ะกับโอเคกับพออยู่ได้จังซี่แหมเฮาก่อหลายก็เลยเปลืองฟืนนี่ฟืนแม่มาก็เหลือซ้ำนี้แหละนี่แล้วว่าเออก็เหลือบ่หลายว่าซั่นเพิ่นว่าก็เลยก็มาถ่ายให้เบิ่งนี่แหละพี่น้องถ่ายให้เบิ่งบางทีพี่น้องบ้านเฮาเมืองไทยบ้านเฮาบ่มีบ่หยังแบบนี้ก็อยากให้เห็นเนาะพี่น้องเนาะนั่นแหละจ้าอัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนี่ด้วยจ้าพี่น้องเออคลิปนี้ก็พอสำนี้เลยเนาะ ขอบคุณทุกผู้ทุกคน ที่กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ก็พอสำนี้แหละสวัสดีจ้าบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
<laughs> คุณสาบอกว่าสวัสดีครับประสาน ถือบังคับบ่ให้พี่น้องผัวค่อยถือบังคับให้ว่าสวัสดีแต่บอดอกบ่เคยบังคับผัวจ้าบังคับแต่ยับกลางคืน